ด้วย มียา มีอุปกรณ์กีฬา มี อุปกรณ์การเรียน มีทุนการศึกษา และก็เป็นการบุกน่านของบ้านสิงห์ครั้งแรกด้วย อักษรบนเสื้อปลายเรืองแสงใช่ไหมนะ เรืองแสงไหม เป็นสีขาว แต่ถ้า เสื้อ CNP มันจะเรืองแสง เสื้อ NP จะสีเขียว ดีใจที่ได้ร่วมบุญกับปายดีใจเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ห้องน้ำอัปเดตห้องน้ำตอนนี้เดินทางมาสู่ 80% แล้ว เหลือลงสี เหลือทาสีกระปุกระเบื้องนะครับ รักษาสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับทุกคน แล้วก็ save ตัวเอง ตลอดเลย ยิ้มเยอะๆเป็นรอยยิ้มให้กันแบบนี้ไปนานๆนะครับ ขอให้ความรักอยู่กับคุณ ปายได้พาบางอยากไปไหมไปครับ ก็ยังเป็น อีกหนึ่งความฝันที่กำลัง จะลงมือทำแล้วนะครับ ส่งอุปกรณ์การเรียนไป200ชิ้นขอบคุณนะครับ อนุโมทนาสาธุขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับ ไปวัดมาพระอาจารย์หอบของให้หอบเป็น ถุงที่เป็นดอกไม้แห้ง ถุงที่เป็นดอกไม้แห้งแล้วก็มีสติกเกอร์ปลาหวานสีทองสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสร้างกุฏิแล้ว อาจารย์ก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ พาก้อนขึ้นดอย <laughs> โนโนโนก้อนคำไม่ได้ไปก้อนคำเก็บบ้าน ตื่นเต้นไหมวันที่8นี้ตื่นเต้นมาก ไปทำได้จริงกับที่เคยใช่อีกหนึ่งความฝันก็คือ ถามว่ามันอันตรายไหมเราก็จะพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ แต่ก็จะไปสานฝันก็ ตั้งแต่ออกรถมาก็เราอยากไปขึ้นดอยกับมันอยากพาไปขึ้นดอย ก็ได้ไปพระอาจารย์ก็ประสานคนขับรถขึ้นดอยให้กับเราอีกจะมีคนมาขับรถไปขึ้นไปให้อีกครับ
เธอก็มีเขาเสมอถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด หากถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด
สู้เขา สบายมากครับ
เมื่อเธอหลงเธอก็มีเสี ยงนำบอกทางเมื่อเธอหาของเธอก็เจอทันใด
เต้นแบบนี้เวลาเขาเต้น
เมื่อเธอมีคำถามร้อยพันเรื่องใดเธอก็มี คำตอบในทัน
เราตื่นเต้นว่าที่8จะได้เข้ากลุ่มไหมได้เข้านะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
คล้ายเธอยืนอยู่บน
สำห
สังคมวุ่นวายคล้ายเธอ
รับ การซื้อบัตรนะครับทั้งบัตรนุกปายบัตรของเอสซิกบัตรของสิงห์มิวสิกแล้วก็สิงห์เรคคอร์ดนะครับ
คล้าย
ที่เห็น
คล้ายโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวเธอก็มีเพื่อน
มีความสุขไปนะสานฝัน ขอบคุณครับ ความฝันของปายแต่
อยู่คนเดียวเธอก็ยังมีเพื่อน
จะไม่สำเร็จเลยถ้าไม่มีทุกคนร่วมเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงก้าวนี้นะครับ
ถ้า
ค่อยๆไต่ความฝันไปเรื่อยๆเดินทางไปพร้อมกับทุกๆคน
ถึงเวลา ตัวฉันยังจะมีความหมายยังจะหลงเหลือความหมายใดกับเธอ
เลยนะครับ
เพราะว่าถึงมีปัญหาเธอ
ไม่ใช่ท่าปล่อยใย มันเป็นท่าแบบนี้
ถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด
ว้าว อุ้ยแค่นี้
ถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด
เมาแล้วรอหน้าจอ
ถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมาย
ได้ครับแล้วก็มีโชว์พิเศษอีกเยอะแยะมากมาย
แม้ในคืนมืดมน
พวกพี่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ
และเหน็บหนาวเธอก็ยังมีอุ่น
เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปนานๆนะ
เธออยากจิบมันชาน้ำร้อนก็ไหลมาเป็นสาย
มือเหรอ เห็นไหมเนี่ย มือพอง จะไปล้างกระทะไง
ที่เธอไม่ต้องรอ
พอเราไปล้างกระทะมือ มันก็ไปโดนกระทะที่มันร้อนๆทีนี้ครับ
ที่เธอไม่ต้องรอ จนตัวเธอไม่คุ้นเคยที่ต้องรอ
ชอบลุ้นแอดมินบ้านสิงห์ ว่าจะได้เข้ากลุ่มเมื่อไหร่ แอดมินทำงานกันอย่างหนักเลย ก่อนต้องดูแลแล้ว ก่อนคำมาถึงปุ๊บก็เยี่ยวใส่เลย แรงกระทะใช่ใช่ ดีใจที่ได้รู้จักคุณนะคุณคือความสุขของพี่ พี่ก็คือความสุขของปายเหมือนกันนะ
เรายังไม่มีแสงไฟ ฉันตักน้ำจากลำธารใส เธอเก็บเศษไม้
เป็นคอนแรกของการเปิดศักราชของบ้านสิงห์เห็นทุกคนเตรียมตัวแล้วก็ประชุมกันมากเลย
ก่อ และจุดไฟ
จากคอนเสิร์ตเราใช่ไหมพรุ่งนี้ปายจะเข้าไปเซตแล้วพรุ่งนี้เขาจะไปเซตเวทีเซตเวทีเสร็จก็จะไปเซตวงแล้วนะครับแล้วก็จะไปบล็อกที่เต้นอีก
แบ่งกัน เธอชิด
พรุ่งนี้
ใกล้ฉันช่วย
ก็แค่พรุ่งนี้ก็คือวันนี้วันที่6
จุดฟืนก่อ
อันนี้เที่ยงคืนแล้ววันที่6 6 7 8เราเตรียมงาน อยู่กับเวที3วันรวดเลย
ทุกคืนสิ่งที่เธอเจ อ่านคือนิทานตอน
ถึงหนูจะหนีด้อมบ่อยแต่หนูก็ยังรักพี่ปายเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรแทนที่พี่ปายได้
หลับ ตาฝันยังเห็นเธอข้าง
หนูดื้อหรือเปล่า
จนฉันนอนหลับ
ขอสูตรลด เราก็อ้วนแบบน่ารักไม่ต้อง
จน
ลดหุ่นแล้วนะ
นอนหลับ ไป
หนูคือกำลังใจของหลายๆคน
ในช่วงเวลาที่เธอเคยเสียมันไปให้กับฉันช่วงเวลาเหล่านั้นนั่นแหละที่ฉัน
ขอบคุณครับ งานเฟส2 จันทบุรีสนุกมาก ขอเกาะล้อก็ไม่ไปด้วยจันทบุรีเนี่ย
ความสำคัญ
ใจร้ายมากอย่าไปเล่นน้ำทะเลบอกว่าเดี๋ยวไปเล่นน้ำทะเลรอก็ได้
ออกไปนอกกันเสมอก่อน จะได้พบกับเพื่อนใหม่
เจอกันภาคใต้ เราดูคอนฉลองวันเกิด Happy Birthday to you ครับ
แต่จะนึกถึงวันที่เธอนั้นไม่สำคัญกับฉัน
คิดถึงมากแต่อีกนานกว่าจะได้เจอ
และนึกถึงวันที่ฉัน
ช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักมากนะครับ
นั้นไม่สำคัญกับเธอ
ผมก็ save ตัวเองด้วย
สิ่งที่เราร่วมกันสร้างมันคือฉันและเธอกลับมา
บายก็เคยผ่านในจุดนั้นมา จุดที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะติดโควิดหรอก จนติดโควิดปุ๊บ
ไม่สำคัญต่อ
โอ้มันเป็นโรคที่วังเวงแล้วมันโดดเดี่ยวนะทุกคนไปอยู่
เพราะเมื่อเธอร้อนเธอก็มีสายลมพัดผ่านมาเมื่อเธอหนาว
ในโรงพยาบาล 10 วัน เราต้องซ้อมเต้นเขาไม่ให้ไปหรอก
ไฟ
ก็ต้องซ้อมเต้นช่วยกันท่านี้ก่อนเลย
หรือต้องการสิ่ง
ทุกคนเอามือแบบ
ใด
นี้ฟุบ
ก็จะมี
มือมันจะออกมาแบบ
ให้เธอในทันที เธอจะมีทุกอย่างในทัน ทุกสิ่งจะมี
อันนี้คือท่าเบสิก
แต่สิ่งดี แค่ไหน ก็อาจจะไม่สำคัญกับเธอ
ไปต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับผม
ไม่เคยใช้เวลาไปกับมัน เหมือนฉันจะดี แค่ไหน ก็ไม่ สำคัญกับเธอ ถ้าเธอ ไม่เคยใช้เวลาไปกับฉัน และสิ่งใดที่เธอว่าเป็น สิ่งที่มีความสำคัญ
เจ้าชายน้อย
ต่อเธอ และฉัน จริงๆ
ศักยภาพของมนุษย์สิ้นสุดที่คำว่า
ต่อเธอ
ยอมแพ้
และฉัน จริงๆ
ไม่ใช่ท่าบูนี่พี่ปี้ มันเป็นท่า ว้าว ปูนี่ มันก็เหมือนนะแต่ไม่ใช่นะ มีโอกาสไปได้เจอกันครับทุกคน
เธอรักท้องฟ้า เธอรักสายลม เธอรักและชื่นชมคนที่เย็นช่ำเธอรักภูเขา เธอรักต้นไม้ เธอรักหาดทราย เธอรัก
เราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจเท่านั้น สิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นด้วยตา
เธอรักการร้องเพลงเธอรักเสียงดนตรี
29เจอกันสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ
เธอรักความแตกต่างเป็นตัวของเธอเอง เธอรักทุกสิ่ง
เจ้าชายน้อยน่าอ่านกำลังจะเริ่มอ่านครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคย จะไม่เคย ไม่เคยจะรักฉันทั้งๆที่ฉันนั้นรักเธอ ไม่เคยจะมองฉันทั้งๆที่ฉันนั้นมองเธอ ทุกครั้ง
สนใจว่า
22เจอกันเรื่อยๆนะครับทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วย บัตร29ตอนนี้น่าจะเต็มแล้วเพราะว่าเห็นตอนก่อน 4 โมงเย็นมีบัตร Exclusive ของสิงห์เรคคอร์ดว่าง2ที่ ไปก็กดนะไปกดไม่ทัน ขอบคุณที่อุดหนุนบัตรพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดแล้วก็สิงห์มิวสิกทุกๆค่ายเลยนะครับ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็มอบความสุข ทุกๆอย่างจะทุกๆคนเราจะสร้างความพีค ระวังเจอบ่อเกลือแล้วตกใจคืออะไรอะ อ่านเมนสักครั้งจะหลับฝันดี <laughs> ได้นะครับหลับฝันดี ปายมีบัตรวันที่8ไหมขอซื้อต่อหน่อยมีบัตรลานจอดรถเพราะว่าลานจอดรถกว้างมาก <laughs> พระอาจารย์บอกว่ามีรถไปคันเดียวที่ขึ้นเขาได้นะ เพราะว่าเราจะนั่งรถตู้ไปแล้วก็จะไปขึ้นรถอีกคันเพื่อขึ้นเขา มาบอกฝันดีทุกๆคนเฉยๆขอให้ ทุกๆวันของทุกคนมีแต่ความสุข เรายังไม่ได้ Happy New Year ตั้งแต่ มีงานเราก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยก็อยาก Happy New Year ทุกคนนะครับขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ครบรอบ1 ปี 2 ปีอยู่ร่วมเดินทางกันไปแบบนี้นานๆนะครับขอให้ ความรักอบกอดทุกคนเสมอเป็นรอยยิ้มให้กันในทุกๆวันนะ รักทุกคนนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ